สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากมายนะครับในเรื่องของแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดนะครับยอด shooting guard นะครับของทีมมินนิโซตาทีมวูฟนะครับซึ่งหลังจากที่เอ็ดเวิร์ดนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในเกมที่สามนะครับแล้วก็ก็พาทางด้านของทีมวูฟเนี่ยเอาชนะฟินิกซ์ซันไปนะครับและในเกมนั้นเนี่ย quarter ที่สี่ทำถึง สิบแปด คะแนนนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับซึ่งทางด้านของเอ็ดเวิร์ดได้ออกมาบอกนะครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะครับก็คือเควินดูแรนต์นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะเจอเควินดูแรนต์เนี่ยมานานแล้วอยากจะเล่น face to face นะครับเอ่อตัวต่อตัวกับ เค ดี มานานแล้วแล้วเขาบอกว่า เค ดี เนี่ยคือไอดอลของเขานะครับและนอกจากการเจอครั้งนี้แล้วนะครับในซีรีส์เพลย์ออฟแล้วนี่เขาบอกว่าเขาดีใจมากครับที่จะได้ไปเจอกับ เค ดี นะครับในการแข่งขันในโอลิมปิกด้วยนะครับซึ่งเอ็ดเวิร์ดบอกชัดเจนนะครับบอกว่าตัวของเขาต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแน่นอนว่าผลตอบรับคือออกมาตอนนี้ทีมวูฟนำซีรีส์อยู่สามต่อศูนย์นะครับซึ่งถือว่ามากมายทำให้มันมีปรากฏการณ์พูดถึงแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดกันมากนะครับและสุดท้ายนะครับทางด้านของ Greatest of All Time นะครับไมเคิลจอร์แดนก็ได้ออกมาบอกครับเขาได้ออกมาบอกผ่านทางด้านของ อี เอส พี เอ็น ครับบอกว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับคือคนที่มีของนะครับเขาบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีของมากๆนะครับแล้วจอร์แดนบอกชัดเจนครับบอกว่าทุกๆครั้งที่เขาดูแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเล่นนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนตัวของเขาเนี่ยได้เห็นนะครับการเล่นที่เหมือนของเขาเลยมันเหมือนว่าเห็นเอ็ดเวิร์ดเล่นเมื่อไหร่ครับนึกถึงตัวเองนะครับ play รูปแบบการเล่นสไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายคลึงกันเลยนะครับ เอ็ม เจ นะครับบอกว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นเด็กที่มีของและเป็นเด็กที่มีอนาคตไกลมากแน่นอนว่าตอนนี้เขายังเด็กอยู่แต่อนาคตเนี่ยหลังจากเสริมสร้างประสบการณ์ความแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะสามารถไปได้อย่างเป็นคนสุดยอดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเอ็ดเวิร์ดได้ยินแบบนี้นะครับเขาเขาก็ค่อนข้างดีใจแล้วครับเพราะว่า Greatest of all time อย่างไมเคิลจอร์แดนเนี่ยมาชมเลยนะครับและแน่นอนครับตอนนี้ทีมวูฟเนี่ยนำซีรีส์อยู่สามต่อศูนย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถขึ้นนำคู่ต่อสู้ด้วยสามต่อศูนย์แบบนี้ก่อนนะครับโอกาสจะเข้ารอบที่สองนี่ก็ถือว่าค่อนข้างสูงครับเพราะว่าทีมที่นำซีรีส์สามต่อศูนย์ไม่มีการแพ้ในซีรีส์นะครับในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ เลยนะครับกับอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับข่าวที่สองก็คือจะเป็นข่าวของทางด้านทีม Milwaukee Bucks นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ Bucks นี่ตามซีรีส์ของ Indiana Pacers อยู่นะครับสองต่อหนึ่ง Pacers นำเอ่อมีสองเกมนะครับ Bucks มีหนึ่งเกมนะครับแน่นอนว่ายานิส อันเทโทคุมโปไม่สามารถจะลงสนามได้แต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้มันมีข่าวออกมานะครับบอกว่ายานิสเนี่ยอาจจะลงสนามได้นะครับในเกมที่ห้าเป็นไปได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นเกมวันพรุ่งนี้นะครับถ้าผ่านการตรวจนะครับจากแพทย์นะครับซึ่งก็ต้องรอดูแล้วว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าในสามเกมแรกนี่ไม่มียานิสทีมบัคส์นี่ค่อนข้างเป๋แล้วรวมถึงตอนนี้เดเมียน ลิลลาร์ดยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอีกทำให้บัคส์นี่อาจจะรวนก็เป็นไปได้อย่างน้อยๆแฟนบัคส์ต้องเอาใจช่วยแล้วครับว่ายานิสจะสามารถลงได้หรือเปล่าถ้าลงได้เนี่ยเกมอาจจะพลิกขึ้นมาก็เป็นไปได้เหมือนกันละครับและนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ